สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับพี่เอลลี่ก็จะมาบุกฐานทัพของปีศาจ SCP กันนะครับทุกคนเออแต่ว่าก่อนอื่นพี่เอลลี่ขอแต่งตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่าอุ้ยชุดนี้ก็เท่ ชุดนี้ก็เท่เอ้ยมีแต่ชุดเท่ๆทั้งนั้นเลย พี่เอลลี่ขอเป็นชุดสีขาวแล้วกันนะครับ ชุดนี้อุ้ยเท่มากเลยโอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจหน่อยสิเอ้ยพี่เอลลี่ก็มีโล่ด้วยนะครับ แล้วก็มีปืนอ่านี่คือห้องอะไรเนี่ย scp ศูนย์เก้าสาม อยู่ตรงนี้เหรอ อ่ะ ขอเปิดหน่อยแล้วกันเป็นไง scp ศูนย์เก้าสาม นะครับ เอ๊ะ อยู่ไหนอะอยู่ไหน scp อยู่ไหน อยู่ไหนอะเฮ้ย ได้ยินแต่เสียงอะแต่ว่าปีศาจ scp อยู่ไหนเอ่ย น่าจะไม่อยู่ น่าจะออกไปข้างนอกแล้วแน่เลย อ่ะ ปิดประตูไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะวิ่งออกมาหาเรานะครับ เอ๊ะ เพื่อนๆของเราอยู่ตรงนู้นกันหมดเลย เฮ้ยเพื่อนระวังด้วย scp มันหลุดออกมา ส่วนห้องนี้ scp ศูนย์เก้าหก เหมือนกันนะครับ อ่ะ เปิดหน่อย แต่นี่มีเออ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย เจอแล้ว นี่ นี่ไง เออ นี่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 ฮ่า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 ฉันกำลังหิวพอดีเลย แฮ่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 มา นี่ไง พวกเราเจอแล้ว อยู่นี่ มันอยู่นี่ เฮ้ย พวกเรามันอยู่นี่ ช่วยกันยิงด่วนเลย นี่แน่ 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 โอ้ย เฮ้ย ทุกคนมันกำลังโมโหโอ้ย มาแล้ว วิ่งเลย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ทุกคน เพื่อนของเรา เปิด เปิด ประตู เปิดประตูด่วนเลย เพื่อนของเราเอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอตัวนี้ก็มาแต่ไหนวะเนี่ย นี่แน่ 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 โอ้ย พวกเราระวังด้วย โอ้ย ทุกคน มันอยู่นี่ ไม่ ฉันยังไม่อยากโดน scp กิน ไม่ เดี๋ยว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 เลย ปิดประตู จึ๊บ อ่า เอ๊ะ แล้วห้องนี้ล่ะ คือห้องอะไรเนี่ย เอ๊ะ นี่คือใครอ่ะ เออเอ้ยเฮ้ย อันนี้คือ scp อะไรเนี่ย น่ารักจังเลย ช่วยผมด้วยครับ ผมอยากออกจากที่นี่ เอ๊ะ นายอยากออกจากที่นี่ใช่ไหม ใช่แล้วครับ อ่า เปิดประตูให้หน่อย เอ๊ะ ยังไงอ่ะ อ๋อ อ๋อ มันก็แค่วิ่งตามเรานะครับทุกคน แต่ว่ามันไม่ทำร้ายเรา เฮ้ย น่ารักจังเลย scp อุ้มได้ไหมอ่ะ อุ้มไม่ได้นะครับ มา มานี่ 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 อ่ะ เดี๋ยวช่วยเปิดประตูให้ อ่ะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย นี่ไง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนดี ช่วยด้วย พี่เอลลี่โดน เฮ้ย เปิดประตูหน่อย พี่เอลลี่โดนไล่ตอนไหน เพื่อนเปิดประตูด่วนเลย เฮ้ย เพื่อนมานี่ มานี่ เอ๊ะ นี่ปีศาจอะไรเนี่ย ชึบ นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวนะครับ มีแค่ลูกตา แต่ว่าเขาไม่ทำร้ายเรานะครับ โอเค อ่า นี่ก็ถือว่าเป็น scp ตัวดีอยู่นะครับ เอ๊ะ เฮ้ย เมื่อกี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่มันปีศาจแมงมุมนี่นะ นี่มันบ้านแมงมุม นี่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  แฮ่แฮ่แฮ่สนใจจะมาอยู่ในบ้านด้วยกันไหมเอลลี่ ไม่ พวกเรา มันอยู่นี่ ยิงมันเลย ยิงมัน นี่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 โอ้ย น่ากลัวไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวขอย้ายห้องดีกว่า เฮ้ย ทุกคนมันออกมาแล้วอ่ะ แล้วห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ scp อะไร เอ้า ใจเย็นๆหนู ไอตัวนี้มันวิ่งตามเรามานะครับ นี่คือห้อง ห้องอะไรเอ่ย ชึบเปิดหน่อยยังไงเปิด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 เอ๊ะเหมือนว่าเป็นห้องผสมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคนเอ๊ะแต่ว่าไอ้ตัวเนี่ยมันวิ่งตามเรามาทุกคนจึ๊บปิดหน่อยจึ๊บอ่ะโอเคขังไว้ในนี้ก่อน <laughs> มันวิ่งตามพี่เอลลี่มานี่เป็น scp ศูนย์ สาม ห้า หน้าตาเป็นแบบไหนเอ่ยเปิดหน่อยชึบ เอ๊ะเอ๊ะมันก็แค่เป็นหน้ากากหน้ากากธรรมดานะพี่เอลลี่ว่าหน้ากากธรรมดาแล้วเราสามารถจับได้ไหมอ่ะหยิบหน่อยได้ไหม ได้ไหมเอ่ยอ่ะจึ๊บได้ไหมชึบจึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดพี่เอลลี่ร้อนแสดงว่ามันเป็นหน้ากากปีศาจเฮ้ยวิ่งปิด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 เฮ้ยอุ้ยทำไมเลือดพี่เอลลี่ร้อนอ่ะทุกคนไม่มันอยู่ในหน้าพี่เอลลี่แล้วทุกคนเฮ้ยออกจากไงแล้วที่โอ้ยโอ้ยมันเป็นหน้ากากปีศาจนะครับหน้ากาก SCP ถ้าใครหยิบมาใส่แล้วก็ไม่รอดแน่เลยอ่ะพี่เอลลี่ขอเปลี่ยนชุดหน่อยละกันอ่ะเขาเป็นชุดสีดำนี้หน่อยละกันมีอะไรบ้างมีปืนสั้นแล้วก็มีไฟฉายนะครับโอเคโอเคโอ้โหเมื่อกี้พี่เอลลี่โดน SCP นะครับครอบเข้าไปที่หน้าเลยอะไรแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้มาได้ไงวะเนี่ยนี่เนี่ยมันมาได้ไงเพื่อน นี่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 ยิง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 แล้วห้องนี้ล่ะ ห้องนี้เป็นห้องเปล่านะครับมีคนปล่อย SCP ออกมาพวกเรายิงมาเลยได้เลยเดี๋ยวฉันจะช่วยยิงมันเองนี่นะเอ้ยเฮ้ยห้องนี้ล่ะไอ้ SCP นี้เราเราเคยเห็นมาแล้วนะครับขอสำรวจหน่อยห้องนี้ล่ะ ห้องนี้เป็นไซเรนนะครับมีแค่ประตูนะครับ ส่วนห้องนี้ล่ะจื๊บไฟฉายส่องหน่อยเอ๊ะทำไมมืดจังห้องนี้มืดมากๆเลยอะ SCP ไม่อยู่นะครับมันน่าจะหลุดออกไปนั่นนี่อ่ะ เออแล้วแล้วอันห้องนี้ห้องนี้ จื๊บเปิดหน่อยเฮ้ยไอตัวนี้อีกแล้ว SCP อะไรวะเนี่ยตัวอ้วนจังเลยใครว่าฉันตัวอ้วนเฮ้ ถึงฉันจะเฮ้ยเปิดเพื่ออย่าแกล้งเปิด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 ปิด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 เดี๋ยวเลยปิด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 จึ๊บจึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยหยอกมาแล้วหยอกมาแล้วหยอกมาโอเค อุ้ยเกือบเราไม่รอดนะครับนี่คือข้างนอกเหรอเนี่ยมืดมากๆเลยอ่ะปิดประตูหน่อย โอเคห้องนี้เราก็สำรวจแล้วนะครับมันไม่มีอะไรเลยครับห้องนี้เป็นห้องเปล่าเฮ้ยเพื่อนมันอยู่นี่อะเพียบเลยนี่แน่ยิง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 ลูกปืนหมดลูกกระสุนหมดห้องนี้ก็ไม่มี SCP อ่ะเขากดปุ่มนี้คืออะไร ชึบกดปุ่มนี้ ชึบเฮ้ยเป็นกระจกทุกคนเป็นไฟฟ้าเฮ้ยมันเป็นไฟฟ้านะครับจึ๊บในยังไง มีไฟฟ้าด้วยเอาเปิดหน่อยเพื่อนเปิดหน่อย อ่าเรามีไฟฉายอยู่นะ เปิดหน่อยจึ๊บอ่าอย่าเปิดให้มันออกมาให้หมดหน่อยสิ <laughs> อยากรู้ว่าจะเป็นแบบไหนเอ่ยอ่า SCP นี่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 ยิงยิงแฮ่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 แค่นี้ยิงฉันไม่เข้าแล้วเอ้ยเดี๋ยวมันตื่นแล้วโอ้ยไม่ฉันแสบตา ฉันแสบตาเหลือเกินเอ้ยเดี๋ยวนะวิ่งเร็วจังเลยปิดประตูด่วนเฮ้ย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 ดีเฮ้ยน่ากลัวมากๆเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะใครเปิดทำไมล่ะนี่โอ้ยจะเปิดทำไม โอ้ยพี่เอลลี่โดนกินเลยเนี่ย เฮ้ยมีคนเปิดมาครับทุกคนพี่เอลลี่โดนกินเลยอ่ะเปลี่ยนเป็นชุดสีส้มหน่อยละกันมี มีปืนรัวนะครับแล้วก็มีปืนกลนะครับ อ่าตัวนี้นะเปิดหน่อยจึ๊บเอ๊ะดูว่าเหมือนเราเคยมาปะเนี่ยอ๋อน้องน้องน้องการ์ตูนตัวนี้โอเคตามมานี่ตามมานี่ไอตัวนี้น่ารักอยู่นะครับแต่ว่ามันจะชอบเบียดเราหน่อย <laughs> ตัวติดกับเราเลยนั่นเองอ่ะเปิดหน่อยแต่ว่าอันนี้มันเป็นปีศาจบ้านแมงมุมเออนี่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 มานี่มานี่มานี่ตามไปตามไปนั่นนี่เอ้ยเออพ่อจับนี่ใช่พ่อผมไหมไม่ใช่หรอก <laughs> เออห้องนี้เราเคยเข้ามาแล้วครับทุกคนอ่าอันนี้เราก็เปิดออกมาแล้วมันไม่ออกมานี่แน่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 เออไม่ออกมาก็ไม่ต้องออกมาเลยห้องนี้เราเพื่อนมีอะไรบ้างห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับ ห้องนี้ก็มีแต่ปีศาจหน้ากากไอตัวนี้น่ากลัวมากๆนะครับหน้ากากเนี่ยพี่เอลลี่ไม่ชอบเลยมันติดหน้าเรามาด้วยเฮ้นี่ล่ะ scp อะไรเนี่ย scp อะไรสักอย่างหนึ่งเปิดหน่อยอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว scp ใช่ปะเนี่ยโอ้ยปล่อยฉันฉันคือมนุษย์เหมือนกับแกนั่นแหละเอ้ยไอตัวนี้อีกแล้วฉันคือมนุษย์เหมือนกับแกนั่นแหละเอ้ยเดี๋ยวนะมาไล่ฆ่าเลยเหรอเฮ้ยช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนเออ scp อะไรวะเนี่ยนี่นะนี่นะเนี่ยยิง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 มันเป็นคนป่าใช่ไหมเอ่ยเพื่อช่วยฉันหน่อยโอ้ยตอนนี้คนปั่นป่วนเลยบอยเพื่อนฉันโดนมันวิ่งลอยอยู่เอ้ยเออเอ๊ะเอ้าทำไมเราอยู่มาที่นี่เฉยเลย เอ๊ะอ๋อไม่มีปีศาจมาโผล่นะครับกลับไปก่อน เอากลับไปยังไงล่ะทีนี้เฮ้ยกลับยังไงล่ะเนี่ยเอ้ยเอ้ยอาจื๊บอ่านี่ประตูอยู่นู่นฮะทุกคนเฮ้ยปีศาจอะไรวะเนี่ยตัวใหญ่จังเลยนี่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 ยิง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 เอ้ยขอไปสำรวจต่อดีกว่านะครับอ่านี่คือฐานทัพของปีศาจ scp ทั้งหมดเลยนะเนี่ยปิดประตูก่อนเออโอเคปิดไว้เพื่อน อุ้ยเมื่อกี้เราเจอปีศาจวิ่งไล่มันน่าจะเป็นคนป่ามากกว่าโอ้ยเพื่อนมันอยู่นี่ไอ้อ้วนไอ้ตัวอ้วนมันอยู่นี่นี่ช่วยหน่อยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ไงไอ้ตัวนี่แหละวิ่งไล่เรา ใครปล่อยมันมาอีกแล้วนี่ไอ้ตัวเนี่ยเฮ้ยนี่ก็เป็นปีศาจแมงมุมโอ้ยโคตรหลอนเลยในนี้มีแต่ปีศาจน่ากลัวทั้งนั้นเลยนั่นเนี่ยเมื่อกี้เราเปิดมาจากห้องนี้นะครับแล้วห้องนี้ล่ะไอ้ไม่ใช่เราเปิดมาจากห้องนี้อ่าแล้วห้องนี้ล่ะ ชึบ มีอะไรเนี่ย เอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเลยห้องนี้ชึบมีไหมไม่มีนะครับห้องนี้ไม่มีอะไรเลย แล้วอันนี้คือประตูไปไหนเอ่ยเปิดหน่อยอะจึ๊บ ห้องนี้เป็นห้องปฏิบัติการอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเอ๊ะเราไปฝั่งไหนดีไปฝั่งนี้ละกันนะครับ อันนี้คือเรานั่งเล่นคอมได้ไหม <laughs> หรือนั่งนั่งได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้อะ scp หนึ่งเจ็ดสาม ตรงนี้หน้าตาเป็นแบบไหนเอ๊ะนี่เจ้าจ๋อนี่แกคือเจ้าจ๋อใช่ไหม เจ้าจ๋อใช่ไหมเนี่ยเจ้าจ๋อนี่เอามันมันมันไม่ตื่นครับเจ้าจ๋อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันตื่นแล้วเดี๋ยวนะ เอ้ยโอ้ยโอ้ยทีเดียวเราตายเลยไอ้เจ้าจ๋อไม่มีแขน ฉันไม่ใช่เจ้าจ๋อจะคือ scp ไงล่ะเฮ้ยโอ้ยมันไม่ใช่เจ้าจ๋ออะเปลี่ยนเป็นชุดสีดำนะครับนี่คืออะไร ปืนยิงรัวนะครับอ๋อปืนยิงรัว โอ้เมื่อกี้เราไปเจอไอ้เจ้านี่ไงโอ้ยไอ้ตัวนั้นยังวิ่งไล่อยู่เลยทุกคนเฮ้ยพี่เอลลี่ขอวิ่งไปทางนี้ดีกว่าเมื่อกี้มันไปทางตันหรือยัง ดูเหมือนว่าพี่เอลลี่เหมือนจะเห็นชั้นสองอยู่นะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าเดี๋ยวขอไปตรงนี้ก่อนเพื่อนตามฉันมาหน่อยมานี่มานี่มานี่ช่วยมาเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมฝั่งนี้เรายังไม่เคยมาเลยนี่มันเป็นห้องโรงอาหารใช่ไหม นี่ SCP SCP หกแปดสอง เปิดหน่อยเป็นยังไง หกแปดสอง เอ๊ะทำไมมันเป็นเขาวงกตแบบนี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเอ๊ะมันเป็นเหมือนสัตว์น้ำเลยนะครับแกคือ SCP อะไรเนี่ยนี่นี่นี่เราโดนน้ำได้ไหม อ้าวโดนน้ำอยู่เฮ้ยมันเหมือนมันเหมือนฮิปโปเลยทุกคนมันคือฮิปโป SCP เอ้ยช่วยด้วยพี่เอลลี่โดนฮิปโป SCP วิ่งไล่นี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 ่เฮ้ยไอตัวนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนี่แน่นี่แน่นี่นี่นี่แน่เอ้ยไปดีกว่า มีฮิปโป SCP ด้วยโอ้ยคนน่ากลัวเลยทุกอย่างในนี้กลายเป็นปีศาจของเราเนี่ยโอ้ยเพื่อนของเรายังโดนวิ่งไล่ตามไม่อยู่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วยหน่อยยังไงอุ้ยเพียบเลยเนี่ยมีตัวอะไรบ้างวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเข้ามาเข้าไปทำไมเพื่อน เมื่อกี้มีเพื่อนของเราวิ่งเข้าไปในนี้นะครับอ๋อมันคือห้องอะไรเนี่ย วิ่งเข้ามาเอ้าไม่มีอะไรเลยครับ เอ๊ะเดี๋ยวเราขอวิ่งไปมีบันไดไหมเอ้าพี่เอลลี่มาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยวาบมาเฉยเลยทุกคนปิดประตูหน่อยปิดหน่อยตรงนี้จึ๊บโอเค เมื่อกี้พี่เอลลี่วิ่งมาข้างนอกแล้วนะแต่ว่าไปโผล่ตรงนู้นเฉยเลยอันนี้ก็ไม่มีนะครับแต่ว่าด้านหน้าของเรามีแต่ปีศาจ SCP นี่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 อ๋อ ฉันดักรออยู่ตรงนี้ตอนนี้ฉันกำลังหิวพอดีเลยไม่ขึ้นมาได้ก่อนพวกเราขึ้นมาตรงนี้ด่วนเลยโอ้ยนี่มันเป็นทางเดิมที่เราเข้ามานี่นะแต่ว่าห้องนี้เรามาหรือยังห้องนี้เป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับทุกคนห้องธรรมดา โอเคโอ้ดูเหมือนว่าเราน่าจะสำรวจเกือบจะหมดแล้วอ่ะห้องนี้แหละ วาร์ปเอ๊ะนี่มันคือเฮ้ยอุ้ยเพียบเลยเฮ้ยมันเป็นห้องอะไรเนี่ยอ๋อห้องสำหรับ วี ไอ พี แน่เลยนะครับตรงนี้น่าจะใช่นะครับห้อง วี ไอ พี อ่ะขอกลับห้องธรรมดาดีกว่า นี่ไงเพื่อนๆของเราเอากลับมาไฟดับเออคลิปไปเปิดแล้วโอเค อ่าดูเหมือนว่าเราน่าจะสำรวจมาแล้วนี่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 เอ้ยไม่ไหวจริงๆนะครับเออมีอะไรอาวุธไหนที่โหดบ้างขอดูหน่อยนี่ เออนี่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 เอ้ยช่วยด้วยโดนกินโดนมันกินโอ้ยพวกเราช่วยฉันด้วยฉันโดนมันไล่นี่แน่นี่แน่ออกไป SCP ออกไปมีใครอยู่นี่ไหมก็ไม่มีนะอันนี้คือไฟฟ้าใช่ไหม ไฟฟ้าใช่ไหมเนี่ย โดนได้ไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหวิ่งหาพี่เอลลี่เรียบร้อย วันนี้ฉันอิ่มแล้วไปดีกว่าเออเรียบร้อยอุ้ยนี่ไงมันออกมาแล้วไอ้ฮิปโปตัวนี้มีคนปล่อยออกมาแล้วครับทุกคนนี่ไงนี่ไงโอ้โหตัวจะเต็มหมดนี่เลยเฮ้ยมีคนปล่อยมันมาแล้ว โอ้ ไม่บอยเบอร์ฉันโดนมาเลยอยู่ช่วยฉันด้วยขอขี่ได้ไหมเนี่ยเอ้ยนี่เออไม่ไม่ขี่ก็ได้ครับทุกคนอ่าโอเคทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเราสามารถสำรวจทั้งหมดทุกห้องแล้วก็มี SCP ตามนี้เลยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่เอลลี่ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย